เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชาวอิ่มแป้ในบ้านเขียวของลุงหนวดโกโกโกรอบดึกที่ผ่านมาบอกเลยแตกยับยับรัวรัวกันไปเลยสดชื่นกันใช่ไหมล่ะเพราะนั้นแล้วใครยังไม่ได้เข้าบ้านเขียวของลุงหนวดโกโกโกนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์รีบเข้ามาเลยของดีอยู่ในนั้น comeback แล้วจ้าและสามคู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมครับพี่น้องอ่าเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นบอลลีกวันครับชูบิลี่เจอกับเอ็กเซเตอร์ครับในเวลาตีสองครับโดยผลงานของชูบิลี่ครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งโดยแมตช์ล่าสุดกลับมาชนะแล้วครับแต่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอ็กเซเตอร์ครับผลงานดีเอามากครับห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะถึงสี่เกมเสมอหนึ่งเกมและยังไม่แพ้เลยนะครับโดยนี้ครับทางด้านชูบิลี่ครับจะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นจอร์จรอยและจอห์นมากิลครับเป็นสองหัวหอกล่าตะข่ายในเกมนี้ครับส่วนทางด้านเอ็กเซเตอร์ครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยหน้าเป้าของเขาวันนี้จะใช้เป็นอาร์มานี่ริชาร์ดครับโดยในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับชูบิลี่เนี่ยเพิ่งกลับมาคืนฟอร์มได้ครับแต่ภาพรวมยังไม่ดีสักเท่าไหร่ครับต่างกับเอ็กเซเตอร์ครับที่ผลงานดีกว่ามากครับห้าเกมหลังชนะถึงสี่และเสมอยังไม่แพ้ใครเลยและวันนี้นะครับมาเจอกันเอ็กเซเตอร์เนี่ยล่าสุดก็บุกไปชนะถึงถิ่นมาได้แล้วสามประตูศูนย์รูปเกมดูเหนือกว่านะครับเพราะนั้นวันนี้เจอกันอีกทีนึงถึงแม้วันนี้จะเป็นบ้านของชูบิลี่ลุงมองว่าเอ็กเซเตอร์ก็ยังดูดีกว่าเพราะนั้นจับไปที่เอ็กเซเตอร์ดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลลีกบราซิลครับโครินเทียนเจอกับพานาเนเซ่ครับในเวลาหกโมงเช้าครับโดยผลงานของโครินเทียนนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนทางด้านพานาเลนเซ่ครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับโดยนี้ทางด้านเจ้าถิ่นอย่างโครินเทียนครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง และทางด้านทีมเยือนจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งครับโดยในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับถ้าดูผลงานณปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกเลยว่าห่วยด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ดูเหมือนทางโครินเทียนเนี่ยอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยครับเพราะว่าสามเกมหลังเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ชนะใครแต่ทางด้านโครินเทียนเกมล่าสุดคือการเสมอผิดกับทางด้านพาเนเซ่ครับสามเกมล่าสุดแพ้รวดทั้งสามเกมนะครับโดยวันนี้ครับในมองส่วนตัวของลุงลุงยังมองว่าความเป็นเจ้าบ้านน่าจะส่งผลต่อทีมไม่มากก็น้อยครับและทางด้านพาเนเซ่ไม่ยิงใครมาแล้วสามเกมติดลุงก็เลยมองว่าวันนี้จับไปที่โครินเทียนดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามคู่สุดท้ายครับฟลาเมงโกเจอฟูมิเนเซ่ครับในเวลาหกโมงเช้าครับโดยผลงานของฟลาเมงโกครับค่อนข้างดีนะครับสามเกมล่าสุดชนะมาสามเกมรวดแต่ถ้านับรวมห้าเกมนะครับก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านฟูมิเนเซ่ครับห้าเกมหลังสุดนะครับยังอยู่ในระดับกลางๆครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับโดยวันนี้ครับทางด้านฟลาเมงโกครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นกาเบรียลบาโบซ่าครับเป็นกองหน้าราตะข่ายครับส่วนทางด้านฟูมิเนเซ่ครับจะมาในแผนเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าวันนี้จะเป็นกาวังเออิอัสครับ โดยวันนี้ในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นฟลาเมงโก้เนี่ยฟอร์มดีเลยนะครับ แม้ว่าจะเสมอในเกมล่าสุด แต่เกมในนอกบ้านถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับ ส่วนวันนี้ได้เล่นในบ้านก็น่าจะโหดขึ้นไปอีกครับ ส่วนท่านทีมเยือนอย่างฟูมิเนเซ่ครับทำได้ดีแค่เกมเดียวครับ ห้า เกมหลังสุดถือว่าผลงานยังค่อนข้างสวิงนะฮะ แล้ววันนี้มาเจอการจากสถิติที่เจอมาฟลาเมงโก้เจ้าถิ่นวันนี้เนี่ยจะดูคมกว่าเล็กน้อยครับ เพราะนั้นวันนี้เล่นในบ้านฟลาเมงโก้ให้ความเป็นเจ้าบ้านแล้วกันครับ ฟลาเมงโก้ดูดีกว่าครับ พี่น้องก็จบลงไปกับ สาม คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ และลุงกลับมานำสดให้แล้วนะครับ กลับมาแล้วที่บ้านหลังนี้ลุงหนวดโกโกโก หลังจากหายไปหลายวัน ใครที่เผลอออกไปกลับเข้ามาใหม่ครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ส่วนใครยังไม่เคยเข้าเลย ก็ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาจอยเข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้อง